กันยายนนะครับผมโทรไปอัปเดตกับทางประกันสังคมมาแล้วนะครับเริ่มต้นแบบนี้นะครับสำหรับใครที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่4ถึง24สิงหาคมที่ผ่านมาอยู่ในพื้นที่19จังหวัดก็คือ3บวก16จังหวัดนะครับที่ท่านกำลังเช็คสิทธิ์อยู่นะฮะก็ให้เช็คสิทธิ์ไปจนถึงวันที่17กันยายนนี้ถ้าหลังจากวันที่17กันยายนไปแล้วเช็คสิทธิ์ว่ายังไม่ได้รับสิทธิ์นะฮะก็ให้ทำการยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับ สำหรับการยื่นทบทวนสิทธิ์นะฮะใครที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ไปก่อนหน้านี้หรือจะยื่นทบทวนสิทธิ์หลังจากวันที่17กันยายนไปแล้วนะครับให้ท่านยื่นทบทวนไปเรื่อยๆแล้วก็หมั่นไปเช็คที่เว็บไซต์ของประกันสังคมนะครับในระหว่างที่ท่านยื่นทบทวนสิทธิ์ไปเนี่ยในแต่ละสัปดาห์นะครับทางประกันสังคมเขาก็จะมีการตรวจนะครับว่าใครผ่านใครไม่ผ่านแล้วเขาจะโอนเงินให้ทุกๆวันพฤหัสบดีนะครับฉะนั้นใครยื่นทบทวนสิทธิ์ก็เข้าไปเช็คนะถ้าเช็คแล้วได้รับสิทธิ์นะฮะก็ให้เช็คเงินทุกวันพฤหัสบดีนั่นเองนะครับ อีกหนึ่งเรื่องก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับใครที่อยู่ใน10จังหวัดนะฮะคือกรุงเทพปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการสมุทรสาครนครปฐมยะลาสงขลาปัตตานีนราธิวาสนะครับถ้าท่านลงทะเบียนตั้งแต่วันที่1ถึง10สิงหาคมลงทะเบียนและจ่ายเงินให้เรียบร้อยนะฮะ ที่ลงทะเบียนระหว่างนี้นะ10วันนี้นะครับ ให้ท่านเข้าไปเช็คนะครับถ้าท่านได้รับสิทธิ์ท่านจะได้รับเงินเยียวยานะครับได้รับเงินเยียวยาทั้งหมด2เดือนก็คือเดือนละ 5,000 บาทสำหรับม.40 นะครับเดือนละ 5,000 บาทนะฮะก็จะโอนเงินให้ท่านในวันที่ 28 กันยายนนี้ครับฉะนั้นคนที่จะได้เงินในวันที่ 28 กันยายนนี้ที่ได้รับทีเดียว 10,000 บาทนะครับก็จะมีคนที่อยู่ใน 10 จังหวัด นะที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ 1 ถึง 10 สิงหาคมที่ผ่านมาลงทะเบียนและจ่ายเงินเรียบร้อยนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่อยู่ใน 3 จังหวัดก็คืออยุธยาชลบุรีฉะเชิงเทราที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ 4 ถึง 24 สิงหาคมนะวันที่ 28 ท่านก็จะได้รับทีเดียว 10,000 บาทนะครับอันนี้คือข้อมูลอัปเดตนะครับส่วนมาตราอื่นๆผมเคยแจ้งไปแล้วคลิปก่อนหน้านี้ไปดูได้นะครับรายละเอียดว่าท่านได้วันไหนอะไรยังไงนะครับฉะนั้น ใครที่ยังเช็คสิทธิ์แล้วไม่ได้รับสิทธิ์ ให้ท่านเช็คไปจนถึงวันที่ 17 กันยายนถ้าหลังจาก 17 กันยายนไปแล้วไม่ได้รับสิทธิ์นะครับก็ให้ยื่นทบทวนสิทธิ์ แล้วสิทธิ์ก็จะถูกทบทวนและจะโอนเงินให้ทุกวันพฤหัสทบทวนสิทธิ์ถึง 31 ตุลาคมนะครับ